โอเค วันนี้อีเวนต์ แจ็คพอตนะคะ ตามหา 10,000 เพชร แล้วก็ 10,000 ทอง เมื่อกี้ฉันอัดไปแล้วรอบนึง แต่ว่าคิดว่าจะลองมาอัดแบบที่กดฝั่งเดียวอะค่ะ กดแต่สีฟ้านะคะ กดแต่เนี่ย กดแต่แจ็คพอตกล่องสีฟ้า ดูว่าจะได้อะไร 700 เพชรนะคะ จะไม่กดอันอื่นเลย มา ดูกัน เริ่มต้นมาก็ 100,000 ทองนะคะ อยากได้ตัวของขวัญดีๆบ้าง ขอเพชรหน่อยสิ โอเค ตอนนี้ที่ดีที่สุดยังเป็น 100,000 ทองนะคะ ยังไม่มีแบบ คนโหดมา พอดีเมื่อกี้จับไปแล้ว 700 เพิ่งนึกได้นะคะว่า เฮ้ย ลองแบบ อัดสีเดียวดูสิว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ส่วนมากก็จะเป็นทองนะคะ ไม่ค่อยมีอย่างอื่นเท่าไหร่ คือหมายถึงว่าคนที่แบบจนทองอะ อีเวนต์นี้ก็คงดีนะคะ ส่วนคนที่มีเพชรเยอะๆทองอยู่แล้วเขาก็คงมาหาแบบพวกแจ็คพอตเพชรโหดๆกันอยู่ ซอยก็คงเอาไปอัพ การ์ดตัวละครอะค่ะ เผื่อเอาไว้ ใช้ผสม อีเวนต์หน้าน่าจะเป็นแบบพวกการ์ดแน่ๆเลยอะ แบบพวกโหดๆมาให้เราผสมอะไรอย่างเงี้ย ก็ใครได้แล้วก็ อัพไว้นะคะ แล้วก็ต้องเตรียมไว้เผื่อ หาเพชรสะสมเพชรไว้เผื่อลูกเต๋าใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวลูกเต๋าใหม่มากัน ตอนนี้ดีที่สุดก็ยังเป็น 100,000 ทองนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ได้ 300 เพชรไป อันหนึ่งแล้ว แต่ว่าไม่ได้กด ไม่ใช่ฝั่งซ้ายนะ อันนี้กดแต่ฝั่งซ้ายดู <laughs> เหมือนมันรู้หรือเปล่าว่าเราจะกดแต่ฝั่งนี้ มันก็เลยแบบว่า ไม่ยอมให้ 100,000 ทองกับ ประกัน S นะคะ ที่คิดว่าดีที่สุดของฝั่งซ้ายที่กดมา เหมือนอย่างเงี้ย มาเยอะจัง โอเค แพ็คพรีเมียม ดูสิ เฮ้ย ไม่ได้ อะไรดีๆเลย เฮ้ย มีใครแอบไปบอก GM หรือเปล่าว่า เราจะกดแต่ฝั่งซ้าย ไม่มันไม่มีมาเลยเนี่ย เดี๋ยว มัน ทำไมมันโหดร้ายอย่างนี้อะ ดูสิ โอ้โห จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้สุ่มจริงหรอกนะ แสดงว่ามันน่าจะแบบ คือมันกักมาแล้วว่าให้เราอะได้แบบ ได้แต่ของ น้อยๆ แบบมูลค่าน้อยๆ อะไรอย่างงี้ไปอะ ส่วนแบบ ส่วนอะไรอะ ส่วน หมดแล้วนะคะ สรุป 700 เพชร ไม่ได้อะไรดีๆเลย ฝั่งซ้ายนะคะ สีน้ำเงิน ก็ยังไงอะ สีน้ำเงินก็หมดแล้ว เดี๋ยว ดีที่สุดคือการ์ด 100,000 เพชร แล้วก็ ประกัน S นะคะ ยังไงดี ดูประกาศไม่ใช่ เดี๋ยวลองกดเชิญเพื่อนดู หยุด โอเค เชิญเพื่อนได้ไหม ใครที่ไม่มีเพื่อนเป็น ID ผีนี่น่าเสียดายมาก เพราะว่า มัน ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะ แต่ ID ผีเนี่ย ใครจะไม่ชวนนอกอีเวนต์แจ็คพอตอะค่ะ เพราะว่ามันไม่คุ้มอะ มันได้แบบ3เป็นไงวะ แล้ว3อะ ต่อให้คุณได้มาเปิดกุญแจเนี่ย มันก็ยังได้แบบน้อยอะ น้อย น้อยที่นี้ก็คือว่าแบบ แล้วพอมาเปิดของมันก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นเก็บไว้ชวนตอนอีเวนต์ดีกว่าค่ะ ID ผีตอนนี้หลายๆอันก็ได้บินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ครบยังวะ โอเค หมดแล้ว มาเปิดกุญแจฝั่งซ้ายกันนะคะ มีคนเคยบอกว่าเปิดจากกุญแจจะได้ดีกว่าแต่ เอ้ย 100 เพชร แหม บทปุ๊บเขามาเลยนะคะ อุ๊ย 100 เพชร 2 ครั้งแล้ว แรงอ่ะ บ่นนิดบ่นหน่อยนะคะ รีบมาเชียว โอเค หมดยัง หมดยัง 100,000 ทอง เห็นคนบอกว่าเปิดกุญแจได้ของดีกว่า ก็อาจจะจริงก็ได้ เพราะว่าช่วงที่ ID ผียังชวนได้เยอะๆอะค่ะ ตอนนั้นใจก็ตั้งตัวได้เลยอะ โอเค สรุปนะ 100,000 เพชร มัน ก็ใช้ได้ เอ้ย ไม่ใช่ ขอโทษ ขอโทษ พูดใหม่ สรุปคือ เปิดกุญแจฝั่งสีฟ้านะคะ ก็ ดีที่สุดคือ 100 เพชรได้ 2 ครั้ง ส่วนเปิดกุญแจด้วยเพชรธรรมดาก็ดีที่สุดคือ 100,000 ทอง ส่วน แล้วก็ประกัน S ส่วนของดีๆไปอยู่ฝั่งอื่นหมดเลย อาจจะเป็นที่ดวงอะค่ะ แต่ว่าไซชอบเปิดสีฟ้าไงเลยอยากอัดให้ดูว่า เฮ้ยมันเปิดฝั่งเดียวมันได้อะไรดีๆบ้าง โอเค งั้น เดี๋ยวขอตัวไปเปิดของที่ได้ก่อนนะคะ แล้วก็ใครยังไม่ได้ หรือว่ายังไม่ได้เปิดก็รีบๆนะ ขอให้ได้ของดีๆ สวัสดีค่ะ